เคยโดนท้าออกมาตบ กระโดด side kick หัวกับ ชื่อเสียงว่าไม่ดีอะจับโป๊ะแฟนเก่าไอดอพูดได้จริงเหรอพี่จี
ไปโรงพักกับกูไหม สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับนุกแล้วก็พี่บอลนะคะ วันนี้เรานัดเพื่อนนะมาที่พารากอนแล้วก็วันนี้มาพามา reunion นะพามารู้จักกับเพื่อนๆเราทุกคนว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพาไปรำลึกเรื่องวัยเด็กกันว่าตอนที่เรียนอยู่มหาลัยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีฝากคำถามมาไว้ในอินสตาแกรมกันเยอะเลยว่าแบบอยากให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับสมัยตอนที่เรียนอยู่นะว่าแบบเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาตอบคำถามกันเดี๋ยวเราไปรอเพื่อนที่ร้านข้าวแล้วก็ระหว่างทางวันนี้เรามีเรื่องพิเศษก็คือ วันนี้มีน้องเตน เอ็น ซี ที อยู่ที่ลานพาร์คพารากอนแล้วเรากำลังจะเดินไปพอดี มีเพื่อนนุกคนหนึ่งตอนนี้ไปกินน้องเตนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันอยู่ตรงไหน ไป ตื่นเต้นอยากเจอเตน เมื่อกี้ก็คือน้องเต้นขาวมาก เดี๋ยวเพื่อนเราขึ้นไปรอเรามาทายกันไหมหนูให้ทุกคนทายกันว่าวันนี้เรามีคนมาทั้งหมดประมาณห้าหกคนหนูอยากรู้ว่าใครจะเป็นคนที่มาสายที่สุดให้เธอทาย มีว่านมีแหม่มมีเบนมีหนูมีฟ้ามีครีม
โอ้ยพูดชื่อนี้มารู้เลย
ใคร
สองชื่อสุดท้ายอ่ะชัวร์
ที่ที่บอลกำลังทายว่าฟ้ากับครีมจะเป็นคนที่มาสายที่สุดในวันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะจริงไม่จริง ผู้กล้าคนแรกที่มาถึงคุณมาถึงคนแรกคุณได้ผ่านเข้ารอบ
ว้าว
มาจากไหน
มาจากนครปฐม
<laughs> มาจากนครเพื่อมาทำอะไรมากินฟรี
ใช่
คืออย่างนี้วันนี้นั่งทำงานในรถมาแล้วก็เหนื่อยมากแน่นอนว่าเราพก item มาเอาแจกเพื่อนด้วยมีเพื่อนนะคะวันนี้เราเอา Cvitt มากินคือจริงๆแล้วเวียนหัวมากเพราะว่าทำงานเยอะแล้วก็ทำงานในรถแล้วแบบสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Cvitt มีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือดื่มแล้วสดชื่นมากนุกอะชอบกินรสส้มแต่จริงๆเขามีหลายรสก็คือจะมีแบบพวกเลมอนมีทับทิมมีส้มอันเนี้ยเป็นของที่มีติดบ้าน เวียนหัวเวียนหัวในรถอะต้องมีเลยแล้วก็ใครทำงานหนักแบบตาผ้ามัวอยากจะกินให้แบบผิวผ่องใสอะไรเงี้ยน้องคนนี้ก็สามารถทำได้แล้วคือนุกอะมีน้องคนนี้อยู่ในตู้เย็นตลอดเลยคือตู้เย็นที่บ้านอะมีหลายตู้ใช่ป่ะก็จะเอาไว้ตามตู้ในห้องนอนในห้องแมวอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบเล่นเกมดึกๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็กินนะคะเป็นการแบบเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไปในตัวแล้วก็มันมีหลายรสให้เราเลือกลองโทรไปถามคนอื่นดูว่าเขาถึงไหนกันละมันจะมีเพื่อนที่แบบว่าเราอะนัดตั้งแต่แบบหกโมงแต่สองทุ่มก็ยังไม่มานะคนดูนะเพื่อนแท้คือเพื่อนที่ถามว่าฮัลโหลแล้วเพื่อนบอกเลยว่าอยู่ไหนไม่ต้องถามเออรีบมาเคเค เดี๋ยวเรารอแล้วเดี๋ยวเรามาเจอเพื่อนๆกัน อ๋อที่มาก่อนเวลาคือไม่ได้มารอเพื่อนนะ
น่ารักวะ
มึงมึงน่ารักจริง
น่ารักมากเลย
มึงน่ารักจริง
มาดูผู้ชายค่ะ
ถามเพื่อนว่าแล้วถ้าสมมติว่าในที่เต้นน่ะทำแกงหกใส่หัวเราเราทำไง
เจนก็จะลงมาจากรถแล้วก็ต้องมาดูเราว่าเป็นไรไหมคะเป็นไรไหมคะแล้วก็จะเอาทิชชู่มาเช็ด
โกรธไหมโกรธไหม
อะไรอย่างงี้ไม่โกรธเลยให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เอาอะไรมาโกรธอ่ะ
มาแล้วค่ะ ผู้โชคดีคนที่สองมาจากไหนคะ
เพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ เดี๋ยวดู
โอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเดี๋ยวเราคือวันนี้ตอนนี้กำลังทายกันอยู่ว่าใครจะเป็นคนที่มาสายที่สุดอ่ะมึงว่าใครเจ๊แหม่มเจ๊แหม่ม
มาคนสุดท้าย เจ๊แมมเจ๊แมม
อ้าวคือพี่บอสอะทายว่าฟ้ากับครีมจะมาคนสุดท้าย
ไม่สุดท้ายเขาไปถ่ายโฟโต้บูธมา
อ่ะโชว์โชว์ขายของ
ไม่ได้หยิบมาด้วย
เอ้าอุตส่าห์จะให้ขายของในคลิป
เศร้าเลยที่สยามซอยสองที่แบงโก
พี่ tie-in
โฟโต้บูธสวยอย่างนี้
คือปกติเจอกันนะไม่มีใครแต่งตัวดีเลย อันนี้นี่คือเป็นเป็นการแต่งตัวดีของเขาแบบไม่น่าเชื่อนะ อันนี้ก็คือรับบทแบบ cover เป็นพระ
องค์ใดพระสัมพุทธ
เดี๋ยวเราจะแจกของก่อนเพราะว่าเรามี Cvitt มาฝากเพื่อนๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มรสชาติให้ตามความเปรี้ยวของแต่ละคนเธอเอารสอะไร
มยม
อันนี้ ไม่มี องุ่นองุ่น
องุ่น
องุ่น องุ่นโอเค สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากเติมวิตามินแล้วรู้สึกแบบทำงานเยอะหัวจะล้านแล้วอะเราก็เลยเอาของมาฝาก รับค่ะ
เปลวอันเนี้ยเปลวสุด
<laughs> รับค่ะ
รสทับทิม
รถทับทิม
สองทุ่มครึ่งแล้วกินแล้วตื่นเปรี้ยวอร่อย
ตื่นเออ ตีสามทำงานได้ไหมเออ
ได้
เรามีคำถามจากชาวเน็ตมา เนื่องจากว่าวันนี้เรา reunion กัน
คำถามแรกที่คนส่งมา เขาถามว่า
เจอไอดอลครั้งแรกไม่น่าคบคนนี้คบไม่ได้อะ เห็นเป็นแบบนี้แต่จริงใจ
เฮ้ยเป็นคน
เออเป็นคนเป็นพูดภาษาคนไม่ไม่หลอกอ่ะไม่หลอกเพื่อนไม่แทงข้างหลังเพื่อนแล้วจริงๆแบบรักเพื่อนรักเพื่อนมากนะยอมทำให้ทุกอย่างเลย
ฟังไว้
แต่เพื่อนชอบไม่รักมันก็ไม่รู้ทำไม เพื่อนที่รักก็เลยเหลือเท่านี้
อ่าอ่ะคุณต่อคุณเบน
ตอนแรกที่เจอใครวะแบบทำไมมันดูหยิ่งจังอะแต่คือพอเป็นเพื่อนเราก็แบบว่ามันไม่เคยนินทาใครเลยแล้วมันก็ไม่เคยยุ่งเรื่องของชาวบ้านด้วย
เออจริง
ดีมากอะ
จริงจริงๆเป็นคนไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะเพราะชาวบ้านนะชอบมายุ่งกับมัน
ใช่ ใช่
เหนื่อยไปแล้วเหนื่อยเอง
อ่ะคุณของคุณ
ก็กลัวนะเว้ยชื่อเสียงว่าไม่ดีอ่ะ
สุดท้ายก็มารู้จักว่านิสัยดีเออแล้วคนคุณธรรมเลยคำถามยอดฮิตที่คนอยากรู้มากที่สุดเขาอยากรู้ว่า
เหมือนละครคุณธรรมมามึง
สุดปังเพราะว่ามันมีเพื่อนอะอยู่ในเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดเรื่องอะคือคนนี้
คนนี้เหรอ ไม่จริงจริง
คือคนนี้
คือไม่เคยโดนตบแต่เคยโดนท้าออกมาตบ
เออจริงอันนี้จริง
เออถามแบบมือไม่เคยสัมผัสหน้า ตอนนั้นระบบโซตัสมันแรงมากเนาะตอนเรียนมหาลัยอะแค่เรามองไม่เห็นรุ่นพี่อะแล้วไม่ได้ไหว้เว้ยเขาเขาก็เอาไปเป็นประเด็นเรากับไอดอลก็เลยแบบประมาณว่า
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยว
ถ้าอยากให้ไหว้ผูกผ้าสามสีสิคนจะได้ไหว้ก็เลยโดนท้าตบมีอะไรก็โดนเพ่งเล็งตลอด
คำถามว่า ก็คือวิธีรับมือก็คือเลิกคบกันไปสำหรับนี่นะก็คือแบบมันทำไม่ถูกใจใครก็เลิกคบกันไปเลยง่ายๆแมนๆกว่า
คนไหนที่ไม่รักก็อย่าไปแคร์มัน
อืมจริงจริงเชื่อไหมเอาจริงแล้วอะไอดอลไม่เคยออกไปตบกับใครเลยนะเว้ยมีแต่คนอื่นอะมาใช้ความรุนแรงอะต้องการใช้ความรุนแรงด้วยนะเว้ย
เอาแบบนี้ดีกว่า
เออ
เออ
ไอคำถามนี้ดีกว่าเขาถามว่า
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่เหมือนกัน
ใส่ไหม
ไม่ไม่ใส่ไม่
ใส่ดิวะ
ใส่ด้วยเหรอ
คือกระโปรงมันเบามากลมพัดทีนึงคือ
โฟม ถ้าเกิดว่ากลัวกลัวเห็นตรงนั้นก็ใส่เกงในแต่นี่บอกว่ากลัวคนเห็นเกงในก็เลยไม่ใส่เกงในอะ
เกงในซักไม่ทันคือไม่ใส่เกงใน
เออเกงในกระดาษเลยวะ
ความคิดแรกอะคือนึกว่าแบบว่าใส่กางเกงในแล้วไม่ใส่ซับใน อันนี้คือไม่ใส่กางเกงในกันเลยด้วยเหรอ
ไม่ใส่อะไรเลย อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
คือมีคำถามว่าแบบรับมือยังไงกับการโดนบูลลี่เพราะว่าแบบนักศึกษาสมัยเนี้ยแบบเข้าไปเรียนใหม่ๆกลัวโดนเพื่อนบูลลี่เคยโดนบูลลี่ไหมในมหาลัยไม่ไม่เคยมันบูลลี่เขา
อืม ไม่ใช่แหม
น่ะ
เนี่ยเป็นเพื่อนกับไอดอลมาตั้งแต่เรียนมหาลัยส่วนใหญ่มันจะชอบโดนเรื่องฟัน
เออจริงมันเป็นมันมีปัญหาอะไรกันวะ
เรื่องฟันน่ะ เออ
เออแต่ว่าแต่ว่าเป็นบ่อยแต่ว่าหลังๆก็คือแบบไม่ค่อยมีแล้ววีรกรรมที่พีคที่สุดจำได้จนไม่เคยลืมขอแบบเรียงคนเลย
วีรกรรมของไอดอลพูดได้จริงเหรอพี่จี <laughs> ป้าพูดได้เหรอคุณหนุ่ม ตอนตอนเรียนมหาลัยด้วยกันน่ะจับโป๊ะแฟนเก่าไอดอล
ขับรถออกไปให้นี่หาตั๋วหนังให้ ดูรอบเลยมึงหนังกี่ชั่วโมงหนังกี่ชั่วโมงจำได้ปะ
เดี๋ยวเลยแบบโอ้
เบอร์นั้น
ใช่เบอร์นั้นเลยสมัยก่อน
มึงมีอันนี้ด้วย มึงอยู่ไหนว่างไปโรงพักกับกูไหม
สมัยก่อนตอนแรกเจอผู้หญิงคนนี้ใช่ป่ะทำอะไรประเจิดประเจ้อในที่สาธารณะอยากจะกินโค้กอยู่ดี
เป็นคนที่เลอดังมากเลอดังแบบ
ไอ้เหี้ยเออไม่ต้อง
ได้ยินไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ไม่เหยียบ
เออแบบไม่แคร์ใครด้วยนะ
ก็คือวันนั้นอ่ะชีเปิดคลินิกแล้วฟ้ายืนอยู่หน้าร้านแล้วชีอ่ะนั่งอยู่ในร้านภาพที่มองเข้าไปเห็นก็คือก้มลงไปหยิบอะไรสักอย่างแต่แม่งยังไม่ได้ก้มเลยนะที่เห็น
ยิ่งกว่านั้นตอนที่เตือนว่าเฮ้ยตอนที่ก้มมาเห็นตูดนะก็หันมาก็เปิดให้ดูดิ
แล้วก็เปิดให้ดู
แล้วบอกอยากเห็นดูอยากดูเปล่า
ก็คือเป็นคนเปิดเผย มีคนถามว่ามีอาหารที่ชอบสมัยมาเรียนมหาลัยไหมอาหารที่ชอบที่สุดสมัยเรียนคือจงหัวอาหมิง
เออ อาหารจีนอะไรสไตล์อะไรไม่รู้อะ
เป็นแบบอาหารจีนสไตล์ยูนาน
ยูนานมั้ง
กูกำลังจะพูดว่ายูนาน
แล้วเวลาเวลาคีบหมูสามชั้นมาเห็นเป็นเกล็ดผงชูรสอะอร่อยมาก
ใช่แล้วคือเขาใส่แบบผงชูรสเขานัวมากคือมันเค็มจนแบบตาหลุดอะ เขาอยากให้เราทุกคนที่ดูฉลาดในโต๊ะเนี้ยแชร์เวลาอ่านหนังสือหรือการแบ่งเวลาในการเรียนหน่อยว่า
โอ้โห
ทำยังไงทุกคนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะมีเด็กที่เป็นแบบเรียนเก่งมากๆอยู่หลายคนเดี๋ยวเรามาฟังวิธีการแชร์ของเขากันว่าเขาทำยังไงอ่ะเริ่มจากคนที่น่าจะเก่งที่สุดในโต๊ะนี้คุณพูดได้กี่ภาษา
เฮ้ยสองสามภาษาเอง คือเราอ่ะเป็นติวเตอร์มหาลัยด้วย รับงานนอกด้วย เวลามีเวลาว่างก่อนไปเรียนจะต้องอ่าน print sheet อ่านเลคเชอร์ก่อนทุกครั้ง แล้วเวลาไปอยู่ในห้อง ก็คือเราจะปล่อยเซอร์ได้ เราไม่ต้องถามอาจารย์แล้วเพราะเราเข้าใจหรือบางจุดอะไรเงี้ยค่อยก็ค่อยถาม ตอนเรียนภาษาฝรั่งเศสอย่างเงี้ย มันต้องผันแวบเวลาก่อนติวอ่านไปก่อนแล้วแล้วเวลาจะสอบอ่ะมันเลยไม่ต้องมาเร่ง เราก็จะชิลกว่าคนอื่น
อ๋อ
อ่า
อ่ะคำถามสุดท้ายของวันนี้ที่ทุกคนเขาอยากรู้เป็นคำถามที่คนส่งมาเยอะเขาถามว่าความรักในวัยเรียนเป็นยังไงบ้างคะขอตอบก่อนเลย
เออ
แย่ค่ะ
ไอเห็นไอดอลเห็นที่เห็นแบบทุกวันนี้นะปัจจุบันอะเวอร์ชันใจเย็นมากๆแบบ
เป็นเวอร์ชันที่ soft เป็น
เออเวอร์ชันที่ soft มากใจเย็น
best version มีเวอร์ชันใจร้อนด้วยเหรอ
โอ้โห กระโดด side kick หัวกับ เหี้ยพัดลมหัก
พัดลม พัดลมแตก
พัดลมแตก
ไม้กวาดหักครึ่ง
เออ
ราวตากผ้าคือพัง
ใช
มอเตอร์ไซค์คือล้มอ่ะพูดอย่างนี้เลย่
่ ใช
อ่ะของคุณอ่ะ
ไม่ดีช่างมาเถอะ
พูดแล้วมันเศร้าใช่ไหม
ของคุณ
จะคิดเสมอว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะมัน
เป็นเรื่องดีเสมอ
แต่เป็นเรื่องดีเสมอแต่
เออคิดเหมือนกัน
แต่ไม่เกิดดีกว่า
แต่ ทำไมเราสดชื่นวันนี้เอ๊ะอะไรอะไรอะไร แต่เดี๋ยวเราไปหาของหวานกินกันดีกว่าเฮ้ยลืมอัปเดตทุกคนฝากก็คือวันนี้รถมันติดมาก ไอ้แหม่มอะที่เรากำลังทายกันว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมาคนสุดท้ายอะสามทุ่มครึ่งสถานการณ์ก็คือแหม่มจอดรถที่ปั๊มแล้วก็นอน น่าสงสารมากเลยคือตอนนี้ก็คือสลบไปที่ปั๊มแล้วน่าสงสารนะไม่น่าให้มันมาเลย
เออจริง
ขอโทษไอ้แหม่มด้วยแล้วกัน
บ๊ายบายบายก่อนนะ เดี๋ยว Airport Link หมดทุกคน
มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวตั้งตัวตีการกินไอติม คือสเวนเซ่นไฟสวยมาก
ฟ้าสวยอะดิจริงๆไม่ได้เป็นไฟสวยหรอก
นี่นะคะ Cvitt อร่อยช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยค่ะ ดื่มตอนไหนก็สดชื่นได้ทุกวัน Cvitt ใส่ใจทั่วไทยห่วงใยทุกคนค่ะ
เดี๋ยวเราขอคุยกันก่อนนะคะ ยังไงวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนาน แล้วก็น่าจะได้คำตอบสำหรับเรื่องการเรียนของเราตั้งแต่ชีวิตมหาลัยของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย